เออ เจอกันเลยค่ะ แองจี้กับอุ๋งอิ๋งนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะคะ มองกล้องหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีผีเสื้อเหรอ หน้าตีทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะจ๊ะ อันนี้
ขอบคุณชุดจากแม่อึ้งเด้อจ้าเด้อที่เมตตาหลาตัดชุดให้หลาเด้อจ้า
สวยงามแฮง
น่ารักมากเลยเหมาะกับหนูมากเลย อีกอย่างหนึ่งน้องหญิงมักสีม่วง
แม่
แม่น
นางนางสิมักสีม่วง สีม่วงเนี่ยพิจารณาเป็นพิเศษเลยหยิบขึ้นมาก่อนเลยว่าเบิ่งงามบ่งาม
ปลื้มเป็นพิเศษ ได้มาวันนี้ก็ใส่เลยนะจ๊ะ
ไม่รอช้าค่ะ
น่าฮักหลาย เดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งงานก่อนจ้า โอ๊ย เมื่อยหันใจบ่อิ่มอัน แนวอัน เพชรมาลัยอัน มันอุดอูนิดนึง
ใส่ไหม
ฮะ ให้พี่หมอนใส่ชุดเนี่ย ใส่ได้แต่เกือบ เกือบใส่ได้อยู่ อันที่เหลือใส่บ่ได้จักสิ้น แต่ว่าปลายใส่ได้นะ แต่อาจจะรูดซิปไม่ได้แค่นั้นเอง พี่หมอนใส่ได้นะ
ใส่ได้อยู่แต่ว่าอาจจะรูดซิปไม่ได้
รูดซิปไม่ได้ ไม่อาจจะแน่นอนว่ารูดซิปไม่ได้ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งตัวเท่าอะไร
ตัวเท่ามด
ตัวเท่าแมวน้อยนี่ สวยมาก ชอบ
อ้วนมาก
ไม่อ้วนค่ะ
มากเหรอ
สวยมาก หาแต่ทัวมาให้ข่อยได้เจ้ากันยังว่าสวยมาก สวยมาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะจ๊ะ
เก็บเข้ามาอีกลูกเหยียบเข้ามาอีก
โอ้ยมันเป็นตาซังเป็นตาตีอีกแล้วมื้อนี้เป็นตาตีอีกแล้ว เป็นตายิกอีกแล้ว เป็นสาวอีกแล้ว
อ้วนเหรอ
บ่อ้วน เอาหยังมาอ้วน จำแมว
ได้ได้เหยียบวันนี้หน่อยลูก ไม่เหยียบไปฝั่งนี้เหยียบไปฝั่งนี้
กระเถิบไปด้านข้างข้างนี้ลูกข้างนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค
โอเค
พี่จะเอาหัวบังไฟ เอาทำเอวเมื่อกี้อ่ะทำเอวเมื่อกี้อ่ะ
เท้าเอว
สองข้างสองข้าง อย่าพึ่งอย่าพึ่งมากนะอย่าพึ่ง ทับทับเข้าไปนะทับทับตรงนี้อ่ะ
เอาศอกไปข้างหลังนิดนึง
เอาศอกไม่อย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ยเนี่ย หักแขนหักแขนนิดนึง
หักแขนไปข้างหลังนิดนึง หักศอกไปข้างหลังนิดนึง ศอก เอาข้อศอกไปข้างหลังนิดนึง เอามาข้างหน้าอีก
แล้วใส่กระหันคางหันคาง เออได้
เพื่อนมันยังไม่เห็นว่าในกล้องมันเป็นยังไงเอา
เอาถุงนั้นลงหน่อย
โอ้ถุงชุด จัดฉากนิดนึงนะจ๊ะ
ได้อยู่ เอาหัวมาบังไฟไว้
โอ้ยชุดสวยมากเลย น่ารักมาก อ๋อมีพี่แมนมณีวันอีกไงคะ ลืมไปเลย
อย่าเข้าไป
เดินหน้ามาอีกนิดนึงค่ะ
นี่นี่
ขอโทษนะคะ
ไม่เหยียบไว้
รองเท้าก็เข้าชุดกันนะเนี่ย งามค่ะ
แล้วมันนั่งได้นำเด้ เฮ็ดมาเพื่อนั่งเลย
นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้บ่แข็งแม่นบ่จ๊ะ ถ้ามันแข็งมันจะล็อกหัวเข่าไว้เราจะนั่งบ่ได้
อ่ะโพสเลยค่ะโพสเลย
โพสแบบที่หนูชอบเลยค่ะ
เอาบีบเข้าไปอีก เอามือลงเออก็ได้ก็ได้ อย่าเกรงนะอย่าเกรงนะรีแลกซ์
มีวิธีทำให้สวยได้ เอาไม่เห็นหรอ
มองกล้องค่ะมองกล้อง มองกล้องมองกล้องเลยมองกล้อง
มองกล้องเลยค่ะ จัดท่าตัวเองในกระจกแล้วสายตามองที่กล้องค่ะ
ไม่เห็นเห็นแต่ขา
หนึ่งสองมองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ เหมือนมองมือตัวเองเมื่อกี้อ่ะโอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาอีก
สวยมากค่ะสวยมากในกล้องสวยมาก
ได้
น่ารัก น่ารักยามแล้วยิ้มแบบ ใช่ไหม
รูปนี้บอก
ใช่ รูปนี้ ขอเด้อรูปนี้ใจเอามาอ่างคุณผู้ชมเนี่ย โอ้ย น่ารัก โอ้ยว่าสัตว์ โยโยเฮ้อเฮ้อเอ๊ะเอ๊ะ
สวยอ่ะ สวยมาก สวยเนาะ
น่ารักอีหลีโอ้ยสะออน พี่หมอนใส่ได้นะเนี่ย
ใส่ไม่ได้ค่ะ
เอา
ต้องออกไปถ่ายข้างนอกได้สักรูปสอง
หายใจออกปะ
กดเลย
แม่เพิ่นบอกว่าให้ทายเลยยังทะเลนทะเลเป็นเพื่อนแม่ว่าซั่น ถ่ายแบบว่าทะเลนทะเลนอะไรไม่รู้
อ๋อ ถ่ายลงกลุ่ม ถ่ายลงกลุ่ม บ้าน
แม่แก้มครับ